พริกกะเหรี่ยง
ใช่ครับ
หนุ่มกะเหรี่ยงทำเองด้วยปลาบึกครับทุกคน มีพระเอกใหม่มาด้วยเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าไม่จริงเนี่ยปลาแซลมอน ไม่เคยเห็นใช่ไหมชิมก่อน
นี่ FC ตัวจริงก็แบบนี้ฮะ
โถนางเอกพี่มีกี่คน ตอบให้ถูกนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมีรักแฟนเพลงทุกท่านเอ้ยไม่ใช่ผิดช่องเว้ย กราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมการเดินทางของผมของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทาง ใช่เลยนะครับวันนี้ผมกลับมาแม่ฮ่องสอนอีกครั้งครับกับการที่จะมาเปิดเผยอะไรใหม่ๆทุกคนได้ชมยกเว้นเจ้าของช่องครับคนเดิมครับวันนี้เลยจัดหนักเลยนี่เดี๋ยวนะ หิ้วปลาแซลมอนมาจากเชียงใหม่อ่ะทุกคนดูขับรถไปเอาปลาแซลมอนมาฉลองเนี่ยอะไรใหม่สักอย่างหนึ่งแหละนะพี่บุญธรรมสวัสดีครับ
ครับ
พี่บุญธรรม เป็นไงคิดถึงกันไหม
ครับถึงมากเลยครับ
นี่ไปหา
<laughs>
เพื่อนใหม่มา <laughs> ไม่ใช่ไปหาอย่างอื่นมาวันนี้ผมเลยจัดปลาแซลมอนให้ทุกคนได้ชิมวันนี้จะมีแขกมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเชฟแม็กน้องยุทธนางเอกด้วยเดี๋ยวยังไม่บอกเป็นใครแล้วก็นู่นน้องสว่างพี่ โชว์หน่อยแซลมอนเดี๋ยวเขาหาว่าโมนี่ คือต้องแช่แข็งแบบถ้าไม่ใช่แช่แข็งคือไม่ใช่แน่ถั่ว ตัวนี้ใหญ่พี่ นะกระเป๋าแทบแฟบเลย <laughs> มันไม่ได้มีแค่นั้นไงมันยังมีปลาบึกไซส์ประมาณพี่40 โลแต่ว่าแล่มาแล้ว แล่เหลือประมาณไม่กี่โลนี่แพ็คมาอย่างดีไม่ต้องกลัวแล้วก็จะมีปลากระโห้พี่โชว์หน่อยนี่
แพ็คมาหมดแล้วครับ
เอามาแค่พอกินพอเพราะเกิดเอามาอย่างนี้คือใส่มอเตอร์ไซค์มาไม่ได้พี่พอดีผมเอามอเตอร์ไซค์มานะ
ครับ
เลยประมาณนั้นเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเป็นอะไรใหม่มาดูส่วนอร่อยของปลาครับมาแล้วครับทุกคน ก็พี่บุญธรรมจัดมาแล้วครับเนี่ย อันนี้คือผัดเผ็ดนะพี่ เครื่องแกง
ครับ
มายัง
แกงมีแล้วครับ
มีแล้วนะ ขาดแต่นางเอกแหละรออยู่ใครจะมาทำวะเนี่ยพี่บุญธรรมทำทีนะ
ครับผม
นางเอกเอามากินก็พอเอามาโชว์ตัวนี้หน่อยเพราะว่าค่าตัวก็แพง คนดังเขาจะเป็นอย่างนี้นะพี่นะ เอาละเว้ย นี่ครับปลาคังครับสดๆจากน้ำโขงพี่ เห็นคลิปไหมที่ผมลงไปกระโดดจับอุ้มมาคนเดียวเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่ได้ผมนี่คือไม่ได้กินนะเนี่ย เพราะผมใจตังค์ <laughs> อ๋อนี่ตรงนี้จะอร่อยครับมีท้องลากทรายเนี่ยอยากจะหาว่าโม้นี่คือเพื่อทุกคนเลยนะครับวันนี้มีแฟนคลับมาเต็มนะครับเนี่ยอันนี้ทัวร์จัดใหญ่เลย สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนนั่นก็คือผมซื้อรถใหม่มาอีกแล้วนี่จอดเรียงกันเลยครับดู เป็นไงล่ะ CRF แน่ยามาฮ่าสวัสดีครับเชฟแม็ก แล้วก็นี่ KLX
เดี๋ยวผมไปรับเครื่องครับเอาเครื่องลงตอนนี้เครื่อง
ถ้าไม่มีผู้บริหารเครื่องบินลงไม่ได้
ลงไม่ได้
<laughs> พี่ธรรมานะพูดเล่นนะพี่
เอาลืมบัตร อีก
ลืมบัตรต้องเอาบัตรไปด้วยโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะทำอาหารกันเนาะพี่บุญธรรมจะมานะ
ครับผม
พี่บุญธรรมติดธุระด่วนครับก็เดี๋ยวหน้าที่ เชฟก็ต้องเป็นคนเดิมนะครับ มีดเมืองเหนือครับได้มาไหมเนี่ยมีด
เอามา
ครับเดี๋ยวเอาไว้แล่ปลาแซลมอนไม่เป็นไรครับทำกับข้าวก่อนตอนนี้คนดูหิว นี่น้องยุทธครับพานยุทธสวัสดีครับสวัสดีหลายรอบหน่อยตกลงคนที่จะให้พี่ไปตามหาพี่หาไม่เจอน้องหายไปในกี่เมฆแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าน้องจะกลับมาหายุทธหรือเปล่าพี่เอาใจช่วยนะ คนดูรู้อยู่เป็นใครเท่านั้นแหละ <laughs> อันนี้คือใส่เครื่องเคียงมีอะไรไหมครับนี่
ใส่ข่าตะไคร้
ข่าตะไคร้นะอันนี้คือเมนูต้มยำปลากระโห้
ครับผม
นั่นแหละ ไซส์32 36 โลเดี๋ยวถามก่อนสัมภาษณ์ก่อน
ครับ
แม่ฮ่องสอนมีปลากระโห้ไหม
ไม่มีครับผม
ไม่
ครับ
มีเลยสารวินก็ไม่เคยเจอ
ไม่มีครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลาคงพวกอะไรเนาะปลาพวง
ไม่มี ใช่ครับ มีทางภาคกลางครับ
ภาคกลางนะวันนี้ก็คือเอามาถึงแม่ฮ่องสอนแล้วต้องได้กินทุกคน มาดูเนื้อปลาที่เตรียมไว้นะครับอันนี้ใช่ไหมมีปลาอะไรบ้างครับเนี่ย
มีปลาบึกกับปลากระโห้ครับ
คืออยากกินสองอย่างเหมือนกันปนกัน
ใช่ใช่ครับ
อยากลองดูว่าเวลาต้มยำเนื้อมันจะเป็นแบบไหนนะ ดีเหมือนกันนะ
ทำ สอง
ถ้าผัดเผ็ดก็แบบปนกันมันก็ดีเหมือนกันนะจะได้รู้ว่ารสชาติแล้วก็เนื้อมันจะแตกต่างไงเพื่อเมนูข้างหน้าเราแบบจะได้ทำที่มันแบบว่าลงตัวเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้นก็ตามนั้นเลย
สองชนิด ในหนึ่งเมนูลองดูครับ
ในหม้อเดียว ตามนั้นครับอ่ะใส่เข้าไปครับเนี่ยน้ำเดือดแล้วนะครับปุดๆ มาดูสูตรการทำผัดเผ็ด
ใส่ใส่
ปลาบึกนะครับซึ่ง
ใส่
น้องยุทธว่าจะขอทำสูตรกะเหรี่ยงก่อนนะครับ ปกติไม่เคยกินปลาบึก แล้วก็ไม่ได้จับปลาบึกสักทีนะครับแต่ว่าน้องยุทธจะผัดเผ็ดปลาบึกให้เราได้กินนะครับเพราะว่า ปลาเขาเรียกว่าปลานะปลากั้งใช่ไหม ปลากั้งให้ปลาดาวใช่ไหมคือผัดเผ็ดได้นะน้องยุทธทำอร่อยนะแต่ว่า
ใช่ครับ
<laughs> ผัดเผ็ดปลาบึกแทนดูสิครับสูตรนี่คือมันจะเข้ากันไหม
พอ
อันนี้พี่แกงสูตรกะเหรี่ยงมาเนี่ยน้องยุทธ
ครับ
พริกกะเหรี่ยง
ใช่ครับ
นุ่มกะเหรี่ยงทำเองด้วยแม่ แล้วลองสาวๆกินแล้วจะติดใจ
ประมาณนั้นนะครับ
น่ะ แล้วสาวที่เคยไปทำกับข้าวกินเขาไม่มานี่ทำยังไงอะมีอยู่คนเดียวเนี่ยพี่คิดถึงมากเลยไปทำยังไงให้เขาไม่กินไอ้ไม่มา
หายไปเลย
เดี๋ยวจะต้องเรียกตัวกลับมาให้ได้ครับมีคนบ่นคิดถึงอยู่ น้ำนี่มาจากบ้านห้วยแก้วล่างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
อ๋อมาจากที่นี่เหรอนึกว่าให้แม่มาจากห้วยแก้วล่าง คิดถึงห้วยแก้วล่างจังเลยใช่ไหมอยากไปไหม อยากไปค้ากระท่อมนะไปดูหนุ่มเล่นกีตาร์เอาไก่ไปปิ้งไปหั่นพร้อมกับนางเอกของเรานะ
ไม่ได้ไปนานแล้วครับ
คิดถึงนางเอกไม่ได้คิดถึงอะไรเลย คือมันยังไปไม่ครบเลยเถียงที่ว่ายังไม่ได้ไปใช่ป่ะนั้นนางเอกว่าจะไปดิบดีดิบดีแล้วก็ยังไม่ได้ไปสักทีเนี่ย
ต้องถามยุทธแล้วครับเนี่ย
ยุบไปทำอะไรนางเอกนางเอกถึงไม่ไปไปคู่อะไร ตั้งแต่ไปนอนกระท่อมแล้วเจออะไรฮะ นางเอกไปเลย น้องยุทธนี่
ไม่หายเลย
เสียฟ้าแล้วครับ
ใส่ปลาเลยครับเชฟแบ็กไหนไหนไหนโอ้นี่ปลาบึกครับทุกคนปลาบึกน้ำของ ใส่เข้าไปครับนี่ โอ้โหสโลแกนต้องมาครับ
น่ากินน่ากิน
น่ากินครับนะแต่อยากได้นางเอกมาพูดจังเลย <laughs> นางเอกหายมาทุกวันนี้นางเอกขาดแคลนครับทุกคน พี่บุญธรรมมาอีกรอบแล้วครับทุกคนนางเอกยังไม่โผล่มาเลย
ไม่ใช่
ถ้าทางจะโดนเทแล้วเฮ้ย
ไม่ใช่อะไร รถเก๋งไม่ใช่รถ
เชื่อ
กระบะ กระบะใคร
แฟนคลับ หรือนางเอกวะ ไม่ใช่แล้วตาอย่างงี้ไม่ใช่แล้ว
เจ้าหน้าที่มาครับ
เจ้าที่มาตรวจสอบไว้ชิบหายแล้ว ทุกคนอยู่ในความสงบครับคุณทำอะไรกันเนี่ยเปิดซิว่ามีใส่อะไรหรือเปล่าเนี่ยในหม้อ
ไม่มีนะ
ไม่มีนะไม่มีนะได้อยู่ โอ้โหนี่ ผัดเผ็ดปลาบึกเดือดแล้วนะครับทุกคน
น้ำปลาครับ
นี่ใส่มะเขือเปอกกับมะเขือไอ้นี่ครับ
เปิดพวงครับ
มะเขือพวงครับใส่เข้าไปโอ้โหน่ากินไว้ มาดูต้มยำปลาบึกสูตรเชฟแม็กดีกว่าอันนี้จะมีปลากระโฮด้วย
น้ำ มะขามเปียกครับ
เราถามน้องกันดีกว่าว่าน้องเขาเคยกินปลากระโฮไหมปลาบึกนี่เขาคงกินบ่อย สวัสดีครับถามชื่อก่อนชื่ออะไรหนุ่มๆน้อย
แสบครับผม
น้องแสบ
ครับผม
สาวๆได้เข้ามากล้องเลยนะ
อ่า
สาวๆเข้ามาในกล้องเราได้ยินชื่อนี้คือคงผวาเป็นแถวๆเลย
แสบแต่ชื่อครับ
นะแต่จริงๆคือคันใช่ไหม <laughs> มาช่องพี่นี่คือจะเป็นประมาณนี้นะมาจากที่ไหนครับเนี่ย
FC พี่อันแน่มาจากหนองคายครับ
ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่เรา คือหน้าตาหลอกอ่ะพี่นี่คือไม่ใช่ FC พี่ละ <laughs> FC สาวๆพี่มากกว่าแล้วเราถามก่อนเคยกินปลาบึกไหม
เคยครับ ประจำถิ่นหนองคายครับ
นี่ present หน่อยประจำพิธีหนองคายนะแล้ว
ตัวนี้ที่นั่นเขาไม่กินตัวเล็กครับ กินตัวใหญ่
เนี่ยมาถูกทางแล้วเนี่ยพี่ไปเอามา60 โลเนี่ยตัวเนี้ย
ๆ โอ้นี่
ปกติกินไซส์ตัวกิโลใหญ่สุด
เกือบ200ครับ
โอ้โหของแท้มาไว้แล้วแล้วเคยกินปลากระโฮไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยแต่ปลากระโฮได้กินด้วยเนี่ยคือต้มอยู่กับปลาบึกเดี๋ยวพี่ดูก่อนดูสูตรก่อนแต่ว่าเชฟนี่เป็นเชฟแม่ฮ่องสอนอ่ะแต่จะให้หนุ่มหนองคายชิมว่ารสชาติจะอร่อยเหมือนที่เขากินป่ะเพราะเขาต้นตำรับเลยสูตรอีสาน ทำอาหารเป็นไหมครับน้องจิ๊ด
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นนะกินเป็นอย่างเดียว
กินอย่างเดียวครับ ใช่
ไม่กล้าถามถึงแฟน น้องยุทธอย่างนี้คิดว่าจะมีเมียยังถามคำเดียวเลยตอบสั้นๆยุทธตอบมา จะให้เขาตอบ ไม่เหลือ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้ครับไม่ตอบไม่น้องอย่าตอบเดี๋ยวคนดูรู้ แน่เงียบหนุ่มหนองคายมาทำงานที่นี่คิดดูกัน ตามพี่มาเห็นพี่อยู่แม่ฮ่องสอนตามพี่มาทำไมก็ไม่รู้พี่เป็นคนดีหลังกล้องนะหน้ากล้องเป็นอย่างเงี้ย
เขา เขาบอก ไม่มีครับแฟนเมียไม่มีแฟนครับ
เอาเมีย <laughs> อ๋อคือไม่มีเมียไม่มีแฟนเพราะว่าเมียสั่งไม่มีไม่ เป็นคำตอบที่ดีมากรู้แล้วถูกต้องไหม เมียสั่งไม่มีแฟน
ไม่ถูก
หรือว่าไงเมียสั่งไม่มีผัว อันนี้ฉันถูกต้องกว่าใช่ไหม
เกือบใช่ครับ
ก็ใช่แน่นอนอันนี้ไปด้วยกันได้พวกเราไปด้วยกันได้ <laughs> เจอว่าแก๊งเรานี่คือหงายท้องกลับไปเงือบ
มันรู้จักกันมานานแล้ว
เหมือนเจอกันมานานแล้ว แต่หลังกล้องเราก็คุยกันดีๆนะกล้องพี่ขออนุญาตแซวนิดนึงนะ
ได้ครับ
อย่าจะทำพี่คันพี่แซวนะพี่โก้เลยนะ
หน้ากล้องเดี๋ยวเผลอหลุดครับ
เอา เดี๋ยวรอดูอาหารแล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้วไม่รอนางเอกแล้วปลาแซลมอนนี่คือ รอนางเอกมาเปิดครับไม่เปิดเดี๋ยวจะให้แสบเปิดนะ แสบกินปลาแซลมอนบ้างยัง หนองคายมีไหมแม่น้ำโขงมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะนึกว่ามี <laughs> จะได้ไปจับด้วยน้องยุทธมาว่าไงมาโอ้โหแกงน่ากินมากเว้ย
ใส่ พริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยงมา
ไม่ใช่พริกไทยครับกะเหรี่ยงใส่ก็แล้วกันพริกกะเหรี่ยง
เอาเว้ย
มันเออมันเกิดชิโกเซ
สูตรพริกกะเหรี่ยงพริกกะเหรี่ยง
ครับ
พริกไทยกะเหรี่ยงครับกับใบ
ตัวละครทีหลัง
คนพาใส่ที่หลังครับ
อันนี้เดี๋ยวให้มันสุกก่อนโอ้โหน่ากินจริงๆครับทุกคนนี่ หอมมากหอมมาก
มะเขือเทศครับ
ต้มยำก็มาครับนี่ มะเขือส้มใส่ไปแล้วก็เดี๋ยวรอปรุงรสให้ได้ที่แล้วก็เดี๋ยวจะยกขึ้นแล้วนะครับนะ โอ้ แหม่หอมมากครับแต่ว่า ลืมใบมะกรูด นะเชฟจากบ้านห้วยแก้วล่างนี่คือลืมได้ยังไงเนี่ย
ช่วงนี้ใจมันก็อยู่กับเนื้อกับตัว
แน่แต่ไปอยู่ที่ไหนอะ
หาย
หายไปกับ
หาย
หายไปกับนางเอกอะ คือปกติ นางเอกจะมาทุกครั้งเวลาที่ยุทธมาไงหลังๆแล้วนางเอกรู้ทันไงนางเอกไม่เข้ากล้องเลยเวลายุทธมา เลยต้องเอาแสบมาเข้าหน้ากล้องไงเพื่อนนางเอกจะเปลี่ยนใจ
นั่นแหละ
ไม่ต้องคนเยอะ จะเละหมดละ
อ่ะไป
ใส่ก็
นี่ครับปิดท้ายนะครับก็คือใส่
ใส่ก็คนแล้วพอละพา
โหระพาครับปิดท้ายครับนะ ผัดเผ็ด ปลาบึกน้ำของ สูตรนุ่มปากยาวบ้านห้วยแก้วล่างครับนะ เดี๋ยวเสิร์ฟนะครับแล้วก็เหลืออีกหนึ่งเมนูครับไอ้นั่นอ่ะต้มยำเดี๋ยวใส่มะนาวไปก็ปิดแล้วนะครับ
โอเคแล้วครับอันนี้ ได้
เอาเลยนะได้เลยน้องยุทธ เชฟแม็กชิมรสหน่อยเชฟต้องชิมนะเป็นเมนูของเชฟ นางเอกส่งข้อความมาวันนี้ลุงนิ้งลุงนิ้งจะส่งมาทำไมมาก็มาสิจะลีลาเยอะรู้ว่าสวยแล้วใครว่าดูก่อน พี่แน่หนูไม่มาแล้ว <laughs> พูดเล่นครับน้องน่าจะกำลังจะมาอยู่
มาแล้วครับ
เอาเลยเว้ยเฮ้ย นางเอกมาเลยเว้ยเดี๋ยวเจอหน้าหนุ่มหนองคายอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้เอาละ
อาจจะอยากไปอยู่หนองคายก็ได้
กูว่าไม่ใช่นางเอกคนเดียวแหละ
มาเป็น ยิบกวนครับสองคนนี้
เฮ้ย มันไม่ใช่นางเอกช่องเราอะนางเอกช่องเราเราโทร
ใช่ครับ
ฮัลโหล
อ๋อ
ว่าไง
เมีย
มายัง
เอาวาซาบิด้วยเหรอ
แฟนพี่บุญธรรมครับ
วาซาบิแล้วก็ ซอสโซยุ
เอาสองอย่างใช่ไหม
มาเลยเนี่ยรออย่างเดียวเมนูกับข้าวเสร็จแล้วเนี่ยรีบมาเลย คนดูรออยู่เนี่ยเขารอกินกันอยู่เนี่ยมีพระเอกใหม่มาด้วยเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าไม่จริงเนี่ย
คิดก่อนเลย
ดูสิ น้องแสบก้นมาด้วยเนี่ยดูให้ดี <laughs> แสบก้นชีวะจะพูดว่าแสบดากก็อะไรอยู่เพราะเขามาจากหนองคาย ถ้าพูดแสบดากนี่คือเป็นคำหยาบไหม
ไม่หยาบที่ผมเขาแซวผมแสบดากกัน
เรารู้ทันไงแสบดากแสบดาก
ผมนี่กับพี่นายเชียร์มวย
ว่าไง มี FC มาหาน้องแสบดาก
ไม่ได้นัดหมาย
มาเลยมาเลย
พี่มีนามาไหม
จะเหลือแล้วมีนาส่งเสียงหน่อย
นี่ค่ะ
อ้าวชิบหายมีนามาได้ไงเนี่ยน้องแพทสวัสดีครับ โอ้โหนางเอกมาหมดเดี๋ยวนั่งแล้วกินด้วยกันเลยครับไปนั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็น
เห็นแน่
อะไรวะเนี่ย
ไปได้ไหมเนี่ย
ไปมาเดี๋ยวเขารอวาซาบิกับซอยุอยู่
เชิญเชิญครับ
นะ รอดูอ่านภายใน10 นาทีต้องมานะ นั่นแหละ มานะ
ไม่มีเสียง
นั่งก่อนแพทนั่งก่อน
จ้ะสวัสดีครับพี่
นี่จ้ะมีนา
อะไรคะเอาอะไรคะ
อะไรคะ
เดี๋ยวมาเดินตามพระเอกช่องก่อนน้องมานี่ก่อนเข้ามากล้องอันนี้แฟนคลับพี่
พระเอกช่อง
อันนี้เป็นป้า
โอ้
นางเอกรุ่นแรกๆจ้ะอันนี้คือป้ามีนา เคยเห็นไหม เคยนะไม่เคยนะเห็นไว้นะคนนี้สวยที่สุดในแม่ฮ่องสอน อันนี้เจแพท
เจ๊ไหม
อันนี้คุมแม่ฮ่องสอน
ไอ้ยะคุ้มหมดนะ
ครับเดี๋ยวรอนางเอกยังไม่ครบทีมเดี๋ยวมาก่อนรับรองว่าน้องแสบดำจะแสบยิ่งกว่านี้อีก
เจ็บจับ
<laughs> ตามนั้นเลยชิบหายแล้วแฟนคลับจะไม่กล้ามาหาพี่ก็เพราะอย่างนี้แหละ
เสีย
<laughs> พี่พูดเล่นนะน้องก็ชื่อน้องแสบจริงๆแต่ที่เมืองเขาเรียกอย่างนี้ไงพี่ก็เรียกตามชื่อพี่บุญธรรมบอกพี่บุญธรรมกระซิบบอกมา อ้าว ต้มยำสุกแล้วนะครับเนี่ยเอาใจแฟนคลับเอาใจนางเอกคือแน่ทัวร์ทำได้ทุกอย่างนะครับน้องม่อนนี่จะไม่ยอมมาครับพอรู้มีนากับแพทมานี่คือจะไปแล้วนี่บังคับมาแล้วครับเพราะว่าไม่มีซอสโซยุกับวาซาบิครับนางใช้ทุกอย่างที่เธอทำได้นี่แหละนางเอกช่องเราแข็งแรงดีบึกไม่ถึงอึดอดทนครับ อ้าวนางเอกมาครบแล้วครับม่อนก็มาแล้วนะวาซาบิกับโซยุมาแล้วคือถ้าไม่มาไม่ได้ไงเพราะไม่มีวาซาบิกับโซยุน้องม่อน คนดูรอนานแล้วนะ สวยแล้วเล่นตัวแบบนี้คือทำใจลำบากนะเนี่ย
ปลาอะไรอ่ะเนี่ย
แม่ฮ่องสอนมีไหมเดี๋ยวจะถามก่อนเดี๋ยวมาดูก่อนน้องแพทดูก่อน
ฮะ
ปลาอะไรมีนาเขาเคยกินละ
ปลาอะไรนะ
บ้านพี่เขาเรียกปลาซิวจ้ะ ปลาซิวบ้านพี่ตัวแค่นี้ ไม่เคยเห็นหรอ
ปลาช่อนน้ำ
ปลาช่อนนาช่อนนา
ไม่ใช่อยู่แถวบ้านเราเยอะแยะไม่ใช่เหรอ
เนี่ยไปจับไอ้น้ำสารวินมาเนี่ย
เออตัวใหญ่มากเลยอ่ะไม่เคยเห็นนะคะ
เนี่ย เนี่ย
หมดละน้องม่อมนี่
น้องม่อนโอ้โหสวยมากเลยคุ้มค่ากับการรอคอยน้องมีนาม่อนจะไปรับมีนาตั้งแต่เย็นแล้ว
จริงเหรอคะ
ถามดิถามดิ ถามเธอดิเขาเขินเนี่ยดูดิ โทรศัพท์อย่าพกมามาหาพี่อ่ะหนุ่มๆเดี๋ยวค่อยคุย มา กำลังจะได้ปลาซาบะแล้วเนี่ย นี่ม่อนทักทายก่อนน้องม่อนสวัสดีครับโอ้โหว่าแล้วกำลังแต่งสวยอยู่
สมัครเล่น
คนครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะฉลองรถใหม่ด้วยการเอาปลาแซลมอน ปลาซิ
ปลาแซลมอน
ลมอน ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ไม่เห็นแต่เหมือนที่บ้านหนูอะเยอะแยะเลยพี่แถวบ้านหนูอะไม่เชื่อลองไปหาดู
คือ อ๋อ ไอที่ปลาทรายใช่ไหมอ๋อไอปลาทรายที่เอามาแอป
ไม่ใช่ลองไปหาดู
พรุ่งนี้เอาไปแอปให้พี่กินทีสิ
ได้
ไอ้นั่นกินดิบๆได้ไหม
ได้ ไม่รู้อะ
แต่อันนี้ต้องกินดิบ
อ๋อที่บ้านหนูเหรอไม่ได้อะอันนี้กินดิบได้เหรอ
ไม่ได้นะอันนี้กินดิบได้เนี่ยอร่อย
เอาไม่เอาเดี๋ยวมีตะขาบอยู่ในท้องโอ้ไม่ใช่มีไส้เดือน
หน้าตาดีเนี่ยหน้าตาเหมือนปลาสังแงะเลย
เหมือนแมวน้ำอะ
เหมือนปลาสังแงะไหม แต่ว่านี่คนสวยของผมนี่คืออยากกินมากนี่ แหมน้องสาวเรามาจริง ค่ะไม่ใครกล้ายิงใกล้น้องม่อนเลยไปให้ความข่าวเนี่ย
อ้าว
เออ
น้องม่อนอยู่ตรงกลางสิจ๊ะ
ขาวมากอะขาวจั๊วเหมือนนี่มากเลยพี่
ข่าวจ้ว
ดำหมดแล้ว
เหมือนปลาตัวนี้เลยขาวจั๊วเหมือนปลาตัวนี้เลย
น้องๆกูก็ไม่เว้นนะวันนี้ น้องม่อน อันนี้คือ
อะไรคะพี่แน่
สิ่งที่น้องม่อนรอคอยอยู่
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ใช่นะเจ๊มีนากินได้อยู่เอ้ยน้องมีนากินได้อยู่ไปเรียกเจ๊แต่เมื่อไหร่วะน้องเพชรกินได้ไหมดิบๆกินได้ไหมดิบๆได้นะเดี๋ยวลองดูว่าจะเหมือนปลาที่บ้านน้องมีนาเอ้ย
ค่ะค่ะ หลังๆเจ๊เลยอะไรคะ ก็ได้นะ ได้ โอ้
มันน้อง
พี่แน่เป็นไรเนี่ยพี่แน่
มันจะไม่กินอะไรเลยนะเนี่ย
สับสนไปหมดแล้วเลย
หิวไงโมโหหิวแล้วเป็นเงี้ยนะเดี๋ยวเราจะไปกินปลาสังแงะกันนะครับปลาสังแงะที่
หน้าเหมือนแมวน้ำ
แม่สอนเฮ้ยปลาสังแงะ
แมวสอง
ไม่บอกว่าหน้าเหมือนพี่แน่
โอ้
เขาเอามาฉลองรถใหม่เนี่ยดูเนี่ยรอตั้งนานเนี่ยน้องม่อนเนี่ย จะให้ไปนั่งขี่สักหน่อยน้องม่อนไม่มาก็จะหวดให้ลงคลองเลย
จะเอาคันหน้าไปแล้วนะพี่แน่
เอาเลยจ้ะ สำหรับน้องม่อนขี่ได้เอาไปเลยจ้ะ
ให้ฟรีใช่ไหม
ไอฟรีถ้าขี่ได้ใช่ไหมพี่
ถ้าขี่เลยถ้าขี่ได้เอาไปเลยนะห้ามคนกับหัวมานั้นอะขี่ทะลุตรงนู้นเลย
ไอ้เหี้ย
มีนาไหวไหมได้ข่าวว่าอยากเล่นวิบากไหมฮะ
ไม่ไหวค่ะ อย่าเลยค่ะ
คันนี้กันเขียวก็พอจ้ะ
สงสารรถ
พี่สงสารคนจ้ะ จะเป็นภาระของกู้ภัยจ้ะ เดี๋ยวไปกินกันเดี๋ยวให้เชฟแม็กเขาแล่นะครับลองกินปลาซาบะดิบๆสดๆเพราะว่ามาไกลแล้วก็ที่สำคัญอยากกินสุกเดี๋ยวทำให้กินดู
ได้ค่ะได้ค่ะ มาไกลนี่มาจากไหนคะพี่
นู่นเลยแม่น้ำโขง เนี่ยไม่จับมาจากแม่น้ำโขง
เดี๋ยวหนูไปไหว้มาที่บ้าน
ไม่รู้เหรอ
เป็นเรื่องจริง
เนี่ยป่ะคนสวยนี่ทำอะไรก็ลำบากนะมี FC มารอด้วยแหละรู้สึก FC เกือบจะผิดหวังนะบอกว่าพี่แน่ เปิดคลิปที่ไหนก็มีแต่นางเอกพี่วันนี้ทำไมไม่มีนางเอกพี่บอกว่าน้องไม่ได้ดูน้องคลิปที่หาปลาเลยดูแต่คลิปที่มีนางเอกก็ประมาณนี้แหละ ตอนที่ใครสวยที่สุด3คนนี้
เลือกไม่ถูกเลยครับ
เลือกสีมาบอกสีมา ตอบให้ดีนะ
มีสีด้วยวะ
สีอะไรสวยที่สุดเสื้อสีอะไร
ถูกไปก่อนนะ
เอาไว้ก่อน
ไม่ถูกเลยครับ
สีอะไรขาวที่สุด
ทุกสีเลยครับ
จิตตะ ไม่หนุ่มหนองคายที่ไว้ใจไม่ได้ว่ะ นี่
เป็นสีส้มๆด้วยเหมือน
สีส้ม
ใช่สีส้มมันสดอยู่
นั้นใช่ไหม โอ้เหมือนเด็กมันนอก
เดี๋ยวแล่มาให้ชิมก่อน สดๆเลยนี่คือ
สดๆแบบนี้เหรอคะ
ใช่
แล้วแบบเราแล่แล้วก็กินได้เลย
ใช่แล้วลองบอกรสชาติก่อนปกติกินแซลมอนที่มาจากไอ้นี่ไหมล่ะ
เอาจริงๆหนูไม่แซลมอนอะไรพวกนี้หนูไม่ค่อยได้ทานอยู่แล้วพี่
เพราะว่า
ไม่ทาน
ไม่ทาน
กินแต่ปลาห้วย
กินแต่ปลาห้วย เออถูก
มันอาจจะมีคนป่าเดี๋ยวลองดู
เออ
คือถ้าไม่เชฟแม็กไม่ออกรสนี่คือไม่ซื้อมานะปลาแซลมอน
ใช่เหรอครับพี่นาซื้อมาก่อนผมบอกเลย
ซื้อคือน้องม่อนมันอยากกินไง น้องม่อนช่วยงานเยอะไงทุกวันนี้ก็เลยต้องเอามาให้น้องม่อนหน่อย น้องม่อนเดี๋ยวเอาไปเส้นหนึ่งนะ
อ๋อต้องใส่โซดา เหม็นคาวไหมพี่
ไม่เหม็นจ้ะถ้าใส่โซดาก็ใส่อย่างอื่นได้เลยจ้ะ
ใส่เหล้าขาวแล้วผสม
โอ้โหอร่อยมากนี่แหละ กึ๊บเดียวละโอ้โหชื่นใจ โอ้เนาะ
ต้องมีผ้านะ
เอาเลยนะนั่นแหละ นะ
ไม่ค่อยล้างนะ
นี่ นี่โอเค เรียบร้อยมา คือต้องใจเย็นหน่อยน้องม่อนคือน้ำลายไปอะไรเอื้อแล้วครับพอดีเชฟผมเป็นคนประณีตมากเลย
อันนี้กันนะ
อ่ะนี่ โอ้โห สโลแกนต้องมาน้องม่อน
กินชิ้น
อะไรเนี่ย
แต่พูดอะไรก็ไม่รู้
น่ากินน่ากินดิ
กินอยู่แล้วพี่แน่
อ่ะมาเปิดเลยมา ในฐานะที่มาสายมาเร็วน้องม่อนมา วานเชฟแม็กเอาปลาแซลมอนสดๆให้สาวๆหน่อยครับ
ต้องเลี้ยงสวยงามไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องนะ
คือทุกคนคือน้ำลายรอนะครับจะว่าแต่คนอื่นเลยผมเนี่ยยังคือน้ำลายรอเลย น้องยุทธ เคลียร์กับเชฟดูดิ
เอาเลยครับ
อ่ะน้องว่อนอ่ะน้องมีนาน้องแพทมาเลยอาทิตย์ละคนมานั่งกินได้เลยมา เอา มา น้องแซบมา ดูที่มันเหมือนปลาแบบปลาซิวปลาสร้อยแม่น้ำโขงไหม อ่ะเอาเลยมีนาแพทมานั่งเลยสาว
อันนี้ล้างมือขออนุญาตใช้มือนะคะ
ๆเอาเลยจ้ะ
ตะเกียบ
มีนานั่งเลยจ้ะมีนาไม่ต้องทำเขินเดี๋ยวมีนานั่งตูดไม่ลุกจากเก้าอี้จ้ะพี่รู้ เอาเลยเอาเลยเอาเลยมา
ต้องให้
ยุดมายุดมา
ให้ดูก่อน
คือเป็นคนไปซื้อวาซาบิกับซื้อโซยุแล้วก็จะมาให้มาเปิดซิงรถใหม่คือไม่มาไง อ่ะชิมก่อน เป็นไงถูกใจไหม
ถูกใจสดมากเลยเนี่ย ละลาย
ละลายนะเออคือน้ำลายไหล มายุดมา ชิมปลาน้ำโขงแล้วก็ปลานุ่นที่พี่เอามาจากเชียงรายกับเชียงใหม่จ้ะ ระวังนะแพทเอาด้วย
มันขึ้น
ไม่เราผสมไง
ลองดูแพท คือเด็กเด็กกินปลาแซลมอนบ่อยก็ประมาณนี้เขาจะรู้ไง
ฉลาดใช่ไหม
ไม่รู้วาซาบิอันนี้เข้มข้นหรือเปล่า
เข้มข้นอยู่นะเนี่ย
เนี่ยเหรอ ยุดมาดิ อย่าให้เสียชื่อ หนุ่มห้วยแก้วล่างหน่อยดูดิว่าตุ่มกับผื่นจะขึ้นเต็มหน้าไหมมาน้องแพทมา โอ้โหสุดจัดเลย อีกแล้ว
ขึ้นไหม
อืม
อ๋อ
ไม่ขึ้นหรอก
คอแข็งว่ะ
อื
เดี๋ยวไป
ม อร่อยไหม
อร่อย
นู่นมาอร่อยอ่ะมีนา
เนื้อนุ่มมากเลยอ่ะพี่
ก็เนี่ย
พี่มดนี่ไม่ชอบ
ไปเอาในห้วยเนี่ย
แต่ว่าแพทชอบใช่ไหม
อร่อยนะเนื้อนุ่มแล้วก็
มดมันกินไม่ได้กินแล้วมันอ้วกไง
อ้วกเลยพี่มดอ่ะ
ค่อยๆเคี้ยวไงกริบกริบกริบเนี่ย
กริบกริบ
มีนะ
อร่อยมากเลยนะ
เสียงกริบกริบ
ไม่มีกระดูกเลยอ่ะ
มันกินได้เลยจ้ะ
เอ้ยกระดูกก้างดิก้าง
หยุดกินได้เปล่าเลยจริง
ให้ได้มากินอ่ะ
ได้ครับ
กินเดี๋ยวให้แขกกินก่อนอ่ะแซ่บมา
อ่ะน้องแสบ
มีนาเป็นไงบ้าง
อืม
เอาเลยค่ะ
เนื้อเนียนมาก
เนาะ
เนี่ยนะมีนากำลังอยาก
ย่างกินได้ไหม
เคี้ยวกรุบกรับเลยมีนา
ได้
นุ่มค่ะละลายในปาก
เอาเลยครับ
ละลายในปากดูนุ่มนุ่มนุ่มหนองคายกินโชว์กล้องหน่อย ระหว่างปลาแซลมอนกับปลาอย่างอื่นกินปลาอะไร เงียบเงียบเงียบ
คิดไม่ทันเลยครับเนี่ย
อ่ะ ยังไม่ทันกินเลยพี่ต่อถามหมดแล้ว
อืม
เป็นไง
นุ่มเนาะ
สดดีครับ
สดดีนะเหมือนปลาบึกน้ำของไหม
สู้ไม่ได้ครับ
ปลาบึกน้ำของสู้ไม่ได้แล้วไม่ต้องกลับหนองคายคนหนองคายไม่ให้กลับ
ไม่ ถึงแซลมอนเนี่ยสู้ไม่ได้ครับ
อ๋อ คือคารมมันคมหอกนี้แฟนคลับพี่แน่เจอสาวมาพริ้วเลย คอ
นี่ FC ตัวจริงก็แบบนี้ฮะ
โถนางเอกพี่มีกี่คน ตอบให้ถูกนะ
โอ้
ถ้าตอบไม่ถูกนี่คือไม่ใช่แล้ว
เกินร้อยครับ ทำไมผมพูดอย่างนี้
ผมว่า หลักพันมากกว่า
<laughs> ม่อนชิมปลาบึกน้ำโขงหน่อยอันนี้คือ
อันไหนคะ
พี่แสบเขาจับมาจากแม่น้ำโขงม่อนชิมหน่อยมีนะแพทด้วยเอา แล้วก็ปลากระโห้ด้วย
ปลากระโฮ ปลาอะไรปลากระโฮ
ปลากระโห้ที่มันปากใหญ่ๆอ่ะ
วันนี้มีแต่ปลาทั้งนั้นเลยเนาะ
หยุด
ก็เห็นน้องเอก
อายอะไรวะเจอหน้ามีนาแล้วทำกินไม่ลงเนี่ย
มันจะได้
ก็ฉลาดไง
ฉลาด
ไอ้ยะ
ก็เลยหาปลามาให้กินอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ละ
แพทติดใจแพทติดใจ
เฮ้ยอากี้เขาแซวอะไรกันวะไม่ได้ยินเขาแซวอะไรนะยศ
เขาว่า มีปลาเยอะจังเลยครับก็เลยใช่ไหมก็เลยตอบว่าจะได้ฉลาดขึ้น
<laughs>
พูด
มอน
ประมาณว่า
แบบว่าตอน
ว่าไง
เห็นแต่ละ
นี้แบบ
ประมาณว่าเห็นนางเอกแต่ละคนก็
น้องม่อนทำหามีนามาเปล่าเขาเคยเขารู้นุ่มๆมาเยอะไงพอมีนามาก็ไม่ยอมจะมาเนี่ย
ไม่ใช่
ถามตั้งแต่เย็นแล้วจริงๆเขาจะมารับมีนา
มาอยู่
ใครคะ
พี่บอกมีนาเมาอยู่ตรงนู้นอ่ะ
มา
<laughs> ตรงที่หนองจอมคำอ่ะเขาก็เลยไม่ไปรับกัน แล้วกินอะไรไปกี่ขวดจ๊ะ
ไม่กินค่ะไม่ได้กินค่ะ
แพทซื้อมากี่ขวดเมื่อกี้
ไม่ได้กิน
เหรอ
โอ้ถ้ากินไม่มาสภาพนี้ค่ะเซมาเลย
ไม่ได้กิน
น้องแสบลองดูดิเหมือนบึกน้ำโขงจริงไหม
ครับ
ลองดู ช้อนนะ
เขาชอบจริงๆเลย
อร่อยแน่
สักหน่อย
อร่อยนะ
อร่อยนะเนื้อนุ่มมากเลยอ่ะ
เชฟแม่เขาทำให้อร่อยได้ไงปลาตัวนี้
ไม่ใช่กินไปกินมานี่เดี๋ยวตอนนี้หายใจไม่ออกนะ
เอาช้อนนี้
น้องแพทหนักเท่าไหร่
57
ปลาตัวนี้ใหญ่กว่าน้องแพทอ่ะ
ไม่ใช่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 พูดผิด55
โอ้ยตัวนี้60อัพ
มาสาระ
ใหญ่กว่าหนูนิดเดียว
อันนี้เหรอคะ
อืม
เป็นไงแซบ
อร่อย
อร่อยครับ
แน่ใจ
ใช้ได้
ใช้ได้นะโอเคเดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งทีนะแล้วก็ไอ้นู่นได้น้ำมะพร้าวด้วยนะใช้ได้ <laughs> เพราะว่ายังไม่มีเลยบนโต๊ะเนี่ย มีนาลองดิ อย่าให้เชฟแม็กเขาว่ากินปลาแล้วฉลาดน้อยมีนาต้องกินเยอะจะได้ฉลาดเยอะ
แน่ไปกินไหม
กินจ้ะ
มา
ให้น้องกินก่อนพี่ดู คนนี้ก่อนกู้ภัยจะมาหรือเปล่าเป็นไง ดีนะ เอาไปใช่ไหมมาด้วยกันมา
แล้วหน้ามันเป็นยังไงอะ
เดี๋ยวเราจะได้ปิดคลิปแล้วเรารอกินอยู่
เดี๋ยวผมตักให้เดี๋ยวผมตักให้
อร่อยทุกเมนูเลย
สักชิ้น
ไม่ค่อยมั่นใจมื
มีแต่เชฟทั้งนั้นเลยอะ
อน้องยุทธเลยอ่ะ
นะครับ
ไม่ค่อยมั่นใจเลยมือน้องยุทธไปจับอะไรมาปะ
มือเดียว มือ
กล้องอยู่ทางนี้
เออไป
เป็นไง
แล้วก็จอดแล้วน้องแบบ
ดูตอนกินอ่ะไปอยู่นู้นไปอยู่ตรงนี้อ่ะมานุ่มๆมา
ดูเรา
เข้ากล้องหน่อยใช่ไหมมากินน้องแซมมานั่งมายืนใกล้ๆมาแฟนคลับต้องเข้ากล้องอ่ะหันหน้าไปมองกล้องหน่อยมา อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะชิมแล้วเดี๋ยวผมจะร่ำลาบรรยากาศการมากินอาหารวันนี้นะครับนะเดี๋ยวพี่บุญธรรมก็จะตามมาครับพี่บุญธรรมกำลังขับฮอลงที่สนามครับเดี๋ยวลงมานะ
ขับฮอ ขับฮอเลย
ใช่ไหม
มันติดใจนี่จังเลย
อร่อยมาก
แพทติดใจแซลมอนมาก
สด อร่อย
มันไม่กินน้อยจังเขินอะไรอ่ะ
ไม่ได้
เห็นหนุ่มหนองคายมาเขินเดียว
เดี๋ยวน้องกินเป็นตัวให้ดูเป็นแน่ ตาไหม
หนุ่มหนองคายข่าวไหม
ข่าวค่ะ
พี่ถามว่าคนนี้สวยไหมนี่น้องสาวพี่จริงๆนะ แต่ว่าเมียไม่ให้มีแฟนก็โทษทีนะเสียใจด้วย
พี่ได้เฉลยทำไมเนี่ย
ผมลองน้ำจิ้มอยู่
ก็ดีนะลืมเชฟแม็กเลย
อันนี้อร่อยดีอ่ะเราชอบ
โอ้ยอร่อยครับทุกคนบรรยากาศดีด้วย
ต้มเหรอต้มอร่อย น้ำ
อร่อย
เข้มข้น
เดี๋ยวนะ อันนี้แซลมอนก็อร่อยอันนี้ใช่ไหมกินน้ำสดใช่ป่ะต้มยำก็อร่อยแต่ประเภทมีคนชมเลยซุปปลากระยอ
อ๋อยังน้องไม่ได้กินเอ้ยน้องยังไม่ได้ชิม
ลองชิมบ้างชิมหน่อยชิม
อันนี้
ยังไม่ได้ชิม
เอาลอง
อันนี้ปลาอะไรนะครับ
ปลากระโฮ
ผสมปลาบึก
ผสมปลากระโฮปลาบึก
อันนี้ผสมปลาบึก
น้องยุทธอร่อย
เริ่มงง
อร่อยครับ
อร่อย
อันนี้อร่อย
ขอบคุณครับ
อร่อยมากเลยทุกแกง
ตอนแรกนึกว่าปลาดุกอะไม่ใช่หรอ
อร่อย
อร่อย
มีความเข้มข้น
แต่น้องยุทธเสียใจ
ไหนเป็น
นี่ไงปลาเธอมา
สาวๆไม่ยอมมองกล้องเลยอ่ะ
โน้ดูนะ
มองกล้องเลยนะครับ
ตักปลาให้เพื่อน
อร่อยมากเลยค่ะดูมีนาจะตักปลาให้ใช่เหรอปลาเหรอ
ปลาเนี่ยอร่อยมากเลย
ไหนให้มาเราตักให้ก็ได้
ปลาเป็นลูกๆขอบคุณ
อ่ะเดี๋ยวเราป้อนให้
เนี่ย
มาก
ขาดอันเดียว
อ้าว
พอยุด
คิดถึงนะเอกพี่ไหมพี่ถามก่อน
คิดถึงลูกสาวเนี่ยคิดถึงลูกสาว
ลูกสาวพี่
ขาดปลาอะไรนะพี่
แพทมาจีบลูกสาวผมอยู่
ปลาอะไรนะครับปลายุด
ปลานี้รสชาติเหมือนมะเขือเลย
คือพอแพทมาตั้งแต่วันนั้น พอแพทมาตั้งแต่วันนั้นน้องเมย์ไม่กล้ามาหาพี่ต่อไปเลย
อุ้ยจริงเหรอตายแล้ว
จริง
ไม่ใช่พรุ่งนี้น้องม่อนหายไปอีกคนนะ
เพราะว่าเมื่อกี้ไปลูบๆอยู่นะ
ไม่หายค่ะ
นะก็
ไม่เราจะไม่ทำ
ไม่ทำอีกละ
อะไรนางเอกพี่อันนี้อีกแล้ว
คือวันนั้นน่ะหลังจากที่แพทมาแพทลืมตัวแพทนึกว่าแพทเป็นผู้ชาย <laughs> พูดเล่นนะน้องแพทนะเป็นนุ่งเป็นน้องกันแล้วแหละนะครับก็จบกินกันดีกว่าครับล่ำลาไปกันวันนี้ไปก่อนขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
น้องน้องทุกคนเลยน้องม่อนน้องมีนาน้องแพทนะครับสามสาวที่มาร่วมเข้าเฟรมกับเราครับน้องๆก็มีช่อง YouTube เดี๋ยวติดตามน้องด้วยนะเดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้ส่วนเชฟแม็กขอบคุณมากเลยพี่มึงเนี่ยที่มาเป็นเชฟเป็นคนทำอาหารแล้วก็มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะถ้ามีเชฟแม็กก็อาหารไม่สำเร็จแล้วก็พี่บุญธรรมด้วยมาใช้สถานที่แล้วก็น้องแสบนะครับน้องเขาชื่อแสบนะครับจะเรียกอย่างอื่นถ้าเป็นอย่างอื่นคือนามสกุลที่พี่บุญธรรมให้ไว้คนเดียวพวกเราไม่เกี่ยว
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับโอเครถก็เป็นรถใหม่ฉลองรถใหม่ให้เชฟแม็กเพราะเชฟแม็กเพิ่งจะได้มาเมื่อเช้านี้เลยแต่ปลานี่กาซื้อไว้กินแหละ <laughs> ไม่รู้จะทำให้มันเวอร์ก็เลยแบบฉลองรถใหม่ฉลอง เครื่องเสียงใหม่ทุกอย่างคือจบแล้วนะไปก่อนนะครับวันนี้นะ เดี๋ยวจะไปซื้อเครื่องดื่มแล้วสาวๆคอแห้งไปแล้วครับสวัสดีครับอาลาก่อนเลยไปครับสวัสดีครับ ดูให้ดีนะ
โอเคค่ะ
ตะกี้มาก็ยังเสียวๆแต่พอลงไปวัดน้ำก็คือโอ้โห
พี่ เอาดีๆนะพี่แน่
ดับแล้ว รถเครื่องยังดับเลย ใจเย็น นึกออกค่ะตั้งเครื่องอ่ะเอาแล้วนะ
พี่แน่ไปดีๆนะคะ
ค่อยๆไปตามเรา
โอ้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 